สวัสดีค่ะ
ความหมายและประเภทของโครงงาน โครงงานเป็นการเรียนรู้แบบหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนรู้ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ได้ปฏิบัติจริงในลักษณะของการศึกษา สำรวจ ค้นคว้า ทดลอง ประดิษฐ์คิดค้นด้วยตัวเอง โดยมีครูเป็นผู้กระตุ้น แนะนำ และปรึกษา โครงงานแบ่งออกเป็นสี่ประเภทตามวัตถุประสงค์ได้ดังนี้ค่ะ
หนึ่ง โครงงานที่เป็นการสำรวจรวบรวมข้อมูล คือ โครงงานรวบรวมข้อมูล แล้วนำมาจำแนกเป็นหมวดหมู่และนำเสนออย่างมีระบบ สอง โครงงานที่เป็นการค้นคว้าทดลอง คือการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทดลองศึกษาตัวแปร ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่น่าสนใจหรือปัญหาที่สงสัย
สาม โครงงานที่เป็นการประดิษฐ์คิดค้น คือการนำความรู้ ทฤษฎี หลักการมาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์ สี่ โครงงานที่เป็นการศึกษาทฤษฎี หลักการ หรือแนวคิดใหม่ๆ คือการเสนอความรู้หรือหลักการใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน หรือขัดแย้งกับสิ่งที่มีผู้เคยเสนอ
ขอบคุณค่ะ